มาแล้วครับ มาจากเขาฉกรรจ์ หา แนวไปกินแลงกันเด้อบัดนี้
โอ้หมูตัวใหญ่แท้
แม่หมูแม่หมู แม่หมูโอ้ ว่ามัน สามร้อยสามร้อยโลสี่ร้อยโลหมดแล้วครับนี่ ไง อันนี้
จับแน่น่ะจับแน่
สุดทอด
จับกระสอบแน่ ลิงมีไว้ให้ถือ
มากอีหยังนี่
ท้อ
ลูกท้อให้ลิงอะนะ
ท้อไม่ไว้ให้ ลิง ท้อไม่ไว้ให้ใครถือ
โอ้ย ลิง
อ๋อนี่บ่บักข้อ
คนกินได้อยู่บ่
ได้ ผม
น้องงัว
นั่นงัว
เฮ้ย
กิน
โคโคนัท อันนี้มันงัว <laughs> โอ้น่ารักแท้วะ
พี่ดูวัวมัน
อืมงัวน้อย
เอาหนึ่งสองสามยิ้ม <laughs> ชื่ออะไรเรา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นี่ตัวน้อยแหม่ นะคะ
อายอาย หาแนวไปกินแรงครับหาแนวไปกินแรง หาแนวไปกินแรง
นี่มันมากินลูกเผา
เฮ้ย
คนละอย่างกันเนี่ย
บอกพร้าวหล่น
กอกน้ำ
บักพร้าวหล่น
ไอ้บักกอกเปรี้ยวๆนั่นบักกอกใส่ต้มๆนั่นต่างหาก
อันนี้อีกประมาณจัก
นี่วานั้นนี่แหละ
สามปีมากินได้เลยครับหน่วยบักทุเรียน นี่ไงลูกมันอยู่นี่ <laughs> อันนี้ก็เหนียวใส่ต้มไก่นะครับนี่แซ่บ ส้มมงส้มมง อันนี้ลูกอะไรไม่รู้นี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่เชอร์รี่ นี่ ต้น
อีบุก
กระปุก กินได้บ่
จาก
โอ้หลายหลายหลายงามครับครับต้นใหญ่ครับ เดี๋ยว เลาะโขกเลาะปลามาเบิ่งกันนี่ก่อนนี่ สิได้ยังไปกินแรงเนาะมื้อแรงนี่เนาะ โอ้ต้นใหญ่อีหลีเลยครับนี่ ไงไงท่วมหัวหมดแล้วนี่ ปลาเขา เดี๋ยวกินตำหุ่งแล้วก็ที
เนื้อมา
เมื่อบ้านอาดหลาดแล้วครับ โอ้แต่แต่แต่กระแตนดีแท้นี่มา นี่บ่
ข้อหน่อยแบบ
ผักสวนครัว รั้วกินได้ ย่างเบิง อันนี้มันออกหน่วยไหมแม่นี่ มังคุดออกลูกแค่เทื่อไปนี่
สองปีแล้วจ้ะ
โอ้ได้กินหน่วยแล้วตัวนี้
จะเล่นไว้หน่อย
ไหน
แต่ออกมันยังหลายไง
มองแก่นเลย
มันจะออก
อ๋อ
อ๋อบ่แม่นบ่แม่น
แตนตัวนั้นลัง จากนี้เพิ่นจะเฮ็ดสวนปาล์มสวนอย่างไรนะครับทางนี้
อันนี้ไม่ได้ลาดเลยล่ะ
อันนี้เป็นผลผลิต ปาล์ม อันนี้ โอ้ คักแน่เลยเนี่ยผมมันยังเลยครับนี่ ไอ เนี่ยโอขนมปังฝรั่งเขา <laughs> โอ้เรียกว่ามันแนวเผาศพเลย โอ้หนาอยู่อยู่ครับหนาอยู่ สระว่ายน้ำ
มันยากมันไม่ได้กินดกดกแต่มันเป็นหนอนคุ้มหนอน
อยู่ใดอยู่ใดครับ
นี่เนี่ย
อ๋อไอ้ชมพู่นะ
จะบูเนี่ย
มัน
ก็เลยโละที
ลูกไงบ่
หน่วยจังสี่ดิ
สีใด
สีแดง
อ๋อ
สีชมพู นี่ถามมานี่เวลามันมาเนี่ยแดงจึงคืนเก็บให้ไปก็กินไม่ได้มันเป็นหนอนแต่ก็หวานหวาน
แต่หวานนะ หวาน
ต้องฉีดยา
ฉีดยาจะฉีดจักยาเอาไปอยู่
แมงวันทอง
อืม
มันต้องห่อมันต้องห่อ
ตาเพิ่นก็พยายามศึกษาถาม
มันต้องห่อ
มึงต้องทำไอ้มุ้งลวดนะ
เออ
ไอ้คือพยายามถามคนที่เขาปลูกว่าใส่ยาอย่างอันอันนั้นมันอันนั้น
ผักหวานป่าบ่
เม
เฮ้ยเขาเมฆ
อุ้ยผักเม็กมันงามปานนี้บ่
ตาเพิ่นตัดออกก็เลยลัด
โอ้
พ่อโมโหไงเกะกะ ตัดออกเบิดอ่ะ
สวยงามเลยเลย
มันโคกมันแรก
ไก่ต่อยไก่ต่อยมันลอยหมดแล้ว
มากินบักฮุง
เอาเป้า
มากินบักฮุง
นี่ขี้เสือเป่าเลยนี่
มันแทบสิบ่ยำเลยมันเลือดเลือดเลยนะ
เสือเป่า
ครับ
เอาอะไรไปซื้อหอยเชอรี่มาสิเอ้ยหอย
จังหวยเสลีอยู่ใส่บุ
หอยแมงภู่ต้มหอยนะครับ
ลวกหอยไหมโอ้
ท่านเด็
เออหอยหอย
หอยแครงซื้ออยู่นี่บ่
ซื้ออยู่รถตรงหันเดี๋ยว
อ๋อ
ขี่ไก่มาห้องกัน
ไม่ใส่
รถขายบักหอย
นี่โคก
นี่ของแท้
โคกแบบ
โคกนี่ของแท้เลย
สุดยอด
ทำได้ล่ะ
เหลือเป่า เดี๋ยวถ่ายกินสบตามครับ
ลงเล่นจำๆแล้วเก็บมันคนละยี่สิบบาท
อืม
ค่าน้ำต้องใส่ซื้อน้ำก็น้อย มันยายเอาน้ำลงเดี๋ยวหนูใจค่าน้ำเองมันมา
กินข้าวเติมแรง ผู้ใดก็กินหลายแท้
บักสั่งภาพ
ผู้ใดเอาบอกหอยดีมากินคือแดงเกินนี่
บักสั่งภาพ
โอ้จัดไป
ปวดหัวจานคุณทั้งหลายคุณ
ไหน
ร้อยไหมจานก็แกะอยู่เนี่ย
โอ้ ตำบักหุ่งต้มบักหอยแต่มันบ่บ่มันบักหอยจูบเลย หอยแข้ง
อันนี้กระดาษ ยื่นไปคนเนี่ยเจ็ดโมง
น้องก้อนน้ำ น้ำอันแดงหน่อย
แซ่บหลาย โอ้ท่านฤทธิ์คือเป็นแต่แซ่บแฮงเลยกินข้าวอยู่เรือนเนี่ย
เหงื่อแตก กินข้าวเหงื่อแตกหมด
อืม
พันนี่ก็ผม
อืมอย่าว่า
มี
จริงๆเนี่ยพันพันเขียวมันคือพันแดง
มีมีอีกบ่คุณแม่
นี่มัน ก็ได้นั่นเอง
เว้าเล่นซื่อ
ก็ซอยเอาน่ะ มันแก่เหมือนมันมีคนกิน
ให้ท่านรีบไปขึ้นได้ค่ะ
เอาเอานี่ซอยน่ะ
ร่วง ทั้งต้น
ตัด
ว่าซอยให้มันหักโลดเอาไว้ได้กับมันแก่มันมีคนเก็บกิน
ตัดบักพร้าวไปให้คนท้องไงเด้อ ท่านฤทธิ์
ฉันลิ้น
หายร้านได้เลยจ้ะ
เออ
ขึ้นเอาโลดซอยขึ้นเก็บ
เอากินเขาครับเดี๋ยวให้ท่านฤทธิ์ไปตัดอัน
มีคนท้องอยู่ติ
บักพร้าว
ที่บ้าน
จ้า
อ๋อ
โอ้ย
เออที่นี่ก็ฟันเครือมันสั้น มันมีแกมันมันหักก่อน นี่เนี่ย มันอยู่ไกลบ้านไม่ไหวเห็นมันแก่จัดจัดอยู่นอกกับบ่ย่างเขาหรอก ฟันเนี่ยมันแทรกไปฟังคน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แต่ขึ้นบกข้าวมันนี่ เอาเชือกนี่ไปมัดอันนั้นมันก็มันจะได้ปะแตกมันจะได้แปลงมา
ครับ สบาย
อืมมัดมัด แต่เฮาลงมากระจายมันประช่วย
เอาไปให้คนท้องเนี่ยจับนะจับเนี้ยจับเนี้ย
ต่อไปเป็นรายการม่างมะพร้าว ต้นใด
นู่นต้นพุ่นอันนู้นนี่มัน เพิ่งเป็นหน่วยมันบ่นี่หรอกนุ่นไปเบิ้งต้นสองต้น
แต่ไม่
ยังไงยังไงบันได
นั่นไงแดงมาแล้ว
ไอ้หนูมัด เอาเอาไปขึ้นไปแล้วก็ค่อยฟันลงมาฟันลงมาว่ามัน
ฟันต้นบ่ได้เด้หัวหน้า
ฟันต้นขึ้นเมื่อกี้วะ
ฟันต้นก็กล้วยบ่ได้เด้
อ่า
นี่สไลด์นี่มันจะแย่อยู่นี่สไลด์นี่ก็
โอ้
แต่ว่า
ทหารเสือนี่
เลี้ยง
โอเลี้ยงบ่หันหน้ามาหน่อยดิ
อืออันนี้
โอเลี้ยง
นุ่นโอเค
นี่เอาเลี้ยง
มันสูง
โอเลี้ยง ขอข้าวหน่อยเด้
ขึ้นไปได้บ่
ขอข้าวหน่อยเด้อ
ไปไป
เอานี่บ่ได้ครับ ต้องไอ้นี่ก่อน ไปเอาบันไดก่อน มันสูง
กุญแจอยู่รถไหมยาย อย่าว่าอีกเด้อลูกที่ว่าเด้อ
เปลือง
อย่าว่าอย่าว่าอีกเด้อลูก
มาเปลืองชิบหายเลยกล้วยก็บ่เป็นต้นมะพร้าวก็บ่เป็นต้นมัน โอ้ แลมโบกินี่
กู
<laughs> นี่
ไปได้อยู่บ่
โอ้โห โอ้โห
เอ้ยว้าวว้าวว้าวรถรถกูรถกู
ขับได้ทุกอย่างอะกูอะหรือจะเอาอีแต๊ก
ไปไป
ข้อมูลนี้ กูข้อมูลเนี่ย
ไปไปแลมโบกินี
คน่ขับคุณอ่ะ เออ
อุ้ยซาเล้งซาเล้ง ขี่เร็วเร็วคนนะโอ้ยโอ้ย
เจ๊บอกแล้วว่า
เดี๋ยวครับผ่านมองแววบันไดกันนะครับ
นี่ เฮ้ย บอก
เออรถรถ
บอกเออบนรถกับกูละเอา
เออ
โอ้ยเงี้ยมันใส่คนถือ
มาแล้วครับ
ต้นทุเรียนนั่น
เอาแล้วบาดนี้
ไอ้
มังคุดครับ
มังคุดบ่
เนี่ย
เลี้ยต้นทุเรียน
นี่บ่ เอามันก็ขึ้นอยู่ได้เดียว
มัดดีวะมัดเสียกดีวะ
ทุเรียนนี่นี่
มา
เอาดีๆเด้อคนนะ
ถ้าไล่เลยคุณบอก
อันนี้นี่ฟังนี่นายกินกว่านี่
ฟันฟันในตัว
เออนั่นละ
ก่อนอี
ฮะ
ฟันอยู่ตามก่อนแล้วก็เอาเอาลงมาพาเบิ่งก่อนเลย
อุ้ย นี่อันนี้พอดีเลยฟังนี่
มันกินของดี
นี่
แต่ไม่กัดหรอก
เบิ่งวิธีการเอามะพร้าวของสร้างอีเด้อครับเด้อ เขามีสูตรบ่
ก็บอกแล้วเลยหมูพ่อเอาหมูไปตัวหนึ่งนะมัน
มาไปทาริส มาจองให้เขาหน่อย เขาจะตัดเลยเด้
ขนาดสานี่ยังไม่มีน้ำเนาะ
เออ เออ เออ
ขาดแล้ว
ยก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 มันติดอันนี้ ไปเลยไปเลย
ปล่อยก้านเลยพี่
ดับเบิร์ดทั้งป่าทั้งบักเผา พอยัง เอาอีกวะ นี่
สิพลิกบ่เนี่ย
พอดีเลย
กูมาได้อยู่ตัวท่าทีบาง ทางหนอก
แล้วก็ตั้มกันนี่
โอ้ย มันเป็นอะไรก็ยี่นี่
เอาเลยเปล่า
สงสัยบอกหนูปวดขาเอาขาหนูไปปิ้งหน่อยหรือเปล่า
เอาเอาเลยเปล่า
ห้องมันกินเนื้อมันเห็นคน
วะ
เออ
มันกินมือละจักโลเนี่ยมันตัวใหญ่มันนี่
อันนั้นเลยมันบ่
ให้นอกเลยมันจังได้รักหมู
มันดูหมู
นั่นน่ะฟันน้ำมันนั่นจ้ะ
นี่บ่ มีดเด้
มีดอยู่นี่เหรอ
นั่นเลยมีบ้างใส่แล้วเมื่อกี้นี่
รักบักเผาก็รักยากยากเขาเจ้าเลยจะไม่เห็นก่อน
อืม มันแย่เขาไปบ่ได้ อะไรมันไง
เอาก้านลงก่อนว่าเราให้มันตก
คุณแม่เอาโค่นมาเลยไหม
โอ้ย
เอาเกี่ยวโค่นมาเลยไหมหยีโค่นคุณแม่
เกี่ยวหาลงมาเบิดเลยบ่ได้บ่ เอาหัวบักลินฟ้าได้บัดนี้
เกี่ยวเหี้ยวัดเกี่ยว
<laughs>
เกี่ยว
ฮึบฮึบ ขาดเบิดอืออีก อืออ๋อ
เมื่อ
โอ้หน่วยใหญ่ครับครับ
กินข้างใน
มันมัน มันบ่แก่หรอบ่นี่มันกินบ่ได้นี่มันแก่แล้วเด้นี่
ถ้าแข็งอ่ะกินไม่ได้
โอ้หน่วยใหญ่โพด
ตาบบ่
แก่ แก่แห้ง
คันคันแข็งอ่ะกินไม่ได้มันมีหน่วยหน่อยอยู่นะ
โอ้ แก
หน่วยหน่อยอยู่หม้องใดบุ
ไว้ แกกินไม่ได้เลย อ่า
ใช้มาสำรวจเบิ่งกันไหนมันได้จักอันบ่นี่
อันนี้พอได้อยู่
นอกนอกจากว่าลวก
โอ้นี่พอดีเลยนี่
อืม
โอ้หน่วยใหญ่ครับ
พันธุ์อย่างว่าพันธุ์เกษตร
โอ้ยาวคักเลยนี่
มันมาสร้างมันอันนี้
มันมีสี่ห้าหน่วยบ่แม่นบ่
บ่มันหน่วยหน่อยมีสามสองอัน
เฮ้ยมันหลายกว่านี้เด้ล่ะ
อีกอันหนึงอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้แข็งแล้ว
บ่ ต่อยมันลงมาเห็นหยังนี่ โอ้กินบ่ได้ได้สองหน่วย
โอ้
ว่า
ไปไว้อ้อยไฟ
มันเข้าไหม
โอ้บางนาวดก เอาเลือกเอา อยากได้เท่าไหร่ที่นี่ โอ้ดินเพิ่นดีอีหลีนะ หน่วยไหม บักนาว
นี่เหลี่ยมๆมันแม่นเลยเนี่ย
แม่นวะหน่วยเหลี่ยมๆเอาเลยเลยเด้เนี่ย
อืม
เก็บเก็บเก็บขอบักนาวเด้อครับ
มีไก่กอบางแนวด้วยครับพี่
เออ โอ้หอม มะนาวแป้น
เอาฝันเอาฝันต้น
เอ้า แล้วเขาจะเก็บ
บักนาวบ่ครับยาย
กิโลละ สิบบาท
กระสอบละแปดสิบบาท <laughs> โอ้ เป็นแต่รวยแท้
กระสอบละแปดสิบ
<laughs> โอ้บางเขาเจ้าขายบักนาวกระสอบละแปดสิบบาท <laughs>
คิดลงแล้ว
โอ้เฝ้าเก็บเลยนี่คุณนาย บักยุ่งหลายเลยนี่
มันเป็นคอฟฟี่
ต้นเห็นแก ต้นเก็บมันยังไงน้ำหลาย
อืม เอาแย่
คุณค่าตะไคร้คุดไปกิน
บางหันก็ตัด บักเผาแล้วครับบางหัน
นี่เลยพริกขี้หนูเนี่ยหนูหันก็มีพริกขี้หนูน่ะเอา ถุงน้อยมาเก็บไปตามเจียวกับพี่วะหนู เอาใส่ละเสียว
โอ้ <laughs>
นี่ว่าเอาเอา
ครับเอานี่ครับ
ตามปลาร้าให้เขาเนี่ย
เออหมดหมดโอ้บังหน้า
ไฟนี่เดี๋ยวนี้
บังหน้าคนดกอีหลีเลยครับนี่
สุดยอด
ได้ได้ได้ เอาหน่วยเหลืองๆกับพ่อเหรอวะ ใส่ถุง นี่ โอ้ดก
นี่หน่อยกระตึงอยู่เลยนะ
นี่ไหม โอ้ ยุ่งจ๋อเดี๋ยวนี้ มาตัวตัว
ทำไมมาหาแนวกิน
โอ้พี่อีกรุ่นซื้อเนี่ยมาฝากไว้ในเด้อมันไม่ได้เอาอย่างเดียวเลย
อย่านางโอ้อย่านางนะ
โว้ยเอาดอกเอาไปแกงใส่แกงใส่บักนาวบ่
นาง เอ้า
ใบยะนางมาแกงใส่บักนาว เก็บเอา นี่แม่หน่วยใหญ่โอ้โหนี่ คุณโอ้ครับดกครับเติบ
เออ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 หมด
เติบ
แม่น
แต่ว่าลูกบักนาวเพิ่นขึ้นหน่วยงามแต่ฮะ น้ำหลายพร้อมนะนี่นะ เพิ่นสิเพิ่นสิว่าเฮาบ่เฮาหลายแฮงบ่นี้
บัว
บ่ <laughs> อย่าว่าเลยเว้ย เอาเต็มที่รถเพิ่นเห็นเฮาโดนๆยังเห็นดอก
เดินเดินมาเถอะ
ไว้อลิส เตรียมถุงมาเด้อนี่เอาเบิดได้บ่นี่เบิดต้นได้บ่ซั่นเขาว่า
โอ้ยเต็มถุงกับบ่เบิด
ได้
เอาไว้มันบ่เบิดเอาไว้เราขายนะ พวกเราขายโลอันนั้นเด้อครับนี่
กระสอบหนึ่งแปดสิบบาท
กระสอบละแปดสิบบาทมาซื้อเอาเด้อครับบ้านน้องใหญ่ว่าซั่น ต้นแรกพุ่นนะไปเก็บต้นแรกมันยังเหลืองหลาย เก็บต้นแรกมาพุ่นนะ
ต้นนั้นท่านมียัง
แก้วอยู่เนี่ย ไก่ก็มีอย่าไปลักไก่เพิ่นเด้อ บ่ได้เด้อแนวนั้น ปาดปาด บ่ลักบักเน่าบ่ <laughs> หลายโพดนี่แม่
เอามันขึ้นโลน
มันสีสุกแล้วมันสุกแล้วไหมมันก็
เต็มเต็ม
โอ้มันน้อยหน่อยใช่ไหม
เลยโลน
โอ้ยุ่งหลายยุ่งหลาย โอ้หน่วยหลายนั่งเบิ่งซ้อมมาข้างล่างมันน่ะ คุณ เอาหน่วยเหลี่ยมๆจักน้อยน่ะปุ่มนี่ได้อยู่น่ะ
นี่บอก
แม่น
อืม นี่เรื่อย
แต่ว่าอยู่โดนบ่ได้เด้อยุ่งหลาย
มึงหน่วยอยู่เลย
เออ
หน่วยบักใหญ่นะ
สองหน่วยสิบบาทมาเลยเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
ดินเพิ่นดีอีหลี